เรื่องเงินดิจิตอลตอนนี้วัยรุ่นเขา รอมากเลยอะว่าตกลงมันจะได้ไม่ได้เพราะว่าเห็นท่านรองก็บอกว่ามี ต้องทบทวนในเรื่องนี้อะค่ะให้เข้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันยังไม่ได้ cancel หรืออะไรทั้งสิ้นนะคะก็เดี๋ยวรอฟังความเห็นให้ครบแล้วก็จริงๆก็ก็พยายามผลักดันในทุกแง่มุม เราเรายังไม่ได้ยกเลิกอะไร
นายกรัฐมนตรียืนยันเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สามต้องรอความคิดเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและยืนยันยังไม่ยกเลิกนะคะแต่จะมีการทบทวนในส่วนของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง และนอกจากนี้นะคะความคิดเห็นจากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยคิดเห็นอย่างไรเงินหมื่นจะมาหรือไม่มาวันไหนมาเมื่อไหร่เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนรอคอยเพราะตอนนี้นะคะนโยบายในการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตภายใต้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสที่สามผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเงินหมื่นในเฟสวัยรุ่นอายุสิบหกปีถึงยี่สิบปีงบประมาณ สองจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทนะคะวงเงินที่จะต้องใช้ในครั้งนี้แล้วก็ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านคนนะคะแม้จะผ่านการเห็นชอบในการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเรียบร้อยแล้วแต่ณปัจจุบันนี้ยังไม่เข้าที่ประชุมครม.ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะคุณพิชัยชุนหวิชระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตอบคำถามผ่านสื่อมวลชนสั้นๆนะคะว่าจะมีการทบทวนและก็ครอบคลุมถึงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สามด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ก็ก็ทุกอย่างทบทวนหมดนะครับอะไรใช้เงินเนี่ยขอทบทวนใหม่
หมายถึงเฟสสามเนี่ยเหรอครับที่
ขอขอทบทวน
ต้องดูการปรับงบหกเก้าก่อนครับต้องรอให้งบหกเก้าเข้าสภาวาระหนึ่งก่อนแล้วแล้วมาปรับ
ไม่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 ละครับก็เราก็ตอนนี้มันอยู่ปีหกแปดผมก็ถ้าถ้าปีหกแปดปรับได้ก็ปรับ
ในวงเงินแสนห้า
ก็ก็ในหกเก้าถ้าเขาปรับได้กันในสภาก็ก็ว่าไปเพราะทุกคนสภาที่เขาทบทวนดูเขาคงเห็นนะว่าอะไรควรจะปรับนะฮะ นะนะครับแล้วก็เราก็จะปรับด้วยอย่างครั้งเนี้ยถ้าปรับครั้งเนี้ยในงบปีหกแปดเนี่ยผมก็เขาเรียกว่าแผนการปรับ ทุนระยะสั้น แต่สุดท้ายแล้วเมืองไทยต้องการการวางแผนที่ดีระยะกลางและยาวอย่างที่หลายๆคนพูดนะปัญหาเชิงโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยเราจะหยิบขึ้นมาดูระยะกลางด้วยครับ
ที่บอกว่าจะทบทวน
ก็ก็ก็แล้วแต่นะครับว่าทำไปแล้วมันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ค่อยว่ากันจะกู้ไม่กู้ก็ว่าอีกที
ที่บอกว่าจะทบทวนเฟสสามสรุปแล้วคือเราโทรไว้ก่อน
ก็ก็ก็ขอทบทวนก่อนแล้วกัน
หรือจะลดลดต้นทุนไหมครับ
ขอทบทวนขอทบทวนโอเคครับสวัสดีครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามในการผลักดันการแจกเงินหมื่นผ่านโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สามที่ผ่านมานะคะก็ก็มีความคลุมเครือยังไม่ชัดเจนแล้วก็ยังไม่นำเข้าที่ประชุมครม.ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็มีการยืนยันนะคะว่าตอนนี้ยังไม่นำเสนอเข้าที่ประชุมครม.ต้องรอความเห็นชอบเวียนความเห็นชอบจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก่อนแล้วก็รอสรุปอีกครั้งหนึ่งส่วนด้านทางธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมก็มีความคิดเห็นตรงนี้ออกมาด้วยเช่นกันนะคะสำหรับการเดินหน้าแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ
กระตุ้นบริโภคอย่างเช่นโครงการดิจิทัลวอลเล็ตยังจำเป็นที่จะต้องมีหรือว่ารัฐบาลจะต้องเดินหน้าต่อไหมตรงนี้ผู้ว่ามีความเห็นยังไงคะ
ความเห็นเราเรื่องเรื่องโครงการ Digital Wallet ก็คงไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมที่เราเคยสื่อสารไปแล้วเนี่ยนะครับก็คิดว่า ไอ้ โครงการนี้ต้องดูไอ้เรื่องของความ คุ้มค่าเรื่องของประสิทธิประสิทธิผลอะไรต่างๆเนี่ยให้ดีนะครับแล้วก็ ยิ่งนะฮะถ้าถามยิ่งยามนี้นะครับที่แบบเนี่ยสถานการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะฮะมีทั้งเรื่องของ ไอ้ความท้าทายใหม่ๆที่มานะฮะด้วยสถานการณ์ที่เจอเรื่องของ tariff อะไรต่างๆนะและบวกกับเนี่ยที่ที่ได้เล่าที่ได้พูดถึงเมื่อกี้ไอ้เรื่องของสินค้าที่ทะลักเข้ามาอะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าก็ ก็ก็เป็นอะไรที่เหมาะสมที่จะจะทบทวนก็ต้องขอบคุณนะฮะทางรัฐบาลที่ ดูฟัง <laughs> ที่รับฟังความเห็นนะฮะของของทางเรานะกับหน่วยงานอื่นที่ที่จะมาดูว่าไอ้ความเหมาะสมของโครงการนี้เป็นยังไง
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมในเรื่องของเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจต้องรอดูในส่วนของสถานการณ์เศรษฐกิจของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งทางสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมไปถึงธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีความคิดเห็นเข้ามาซึ่งทางรัฐบาลก็ต้องรับฟังโดยจะต้องมีการทบทวนเงื่อนไขต่างๆในส่วนของการเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีในเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะคะสถานการณ์ต่างๆเข้ามาทำให้เปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้คะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้คลิปนี้นันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ